ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต่อไป ใส่หอมใหญ่ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวให้ใส่ข้าว หอมลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้า ไก่ผัดน้ำพริกเผา หน้าตาน่าทานมาก สวัสดีค่ะ ทุกคน ครูวรรณนะคะ ครูวรรณจากช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการทำอาหารนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นการท่องเที่ยวค่ะ สำหรับวันนี้ครูวรรณก็จะมาทำอาหารให้ผู้ชมรับประทาน ไม่ใช่ค่ะ ให้ผู้ชมชมนะคะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือ เมนูไก่ผัดน้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำไก่ผัดน้ำพริกเผาค่ะ มีไก่นะคะ เป็นสะโพกไก่ค่ะ ครูวรรณก็เลาะกระดูกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นน้ำพริกเผาค่ะ ควรใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ นอกจากนั้นยังมีกระเทียมสับค่ะ ต้นหอมนะคะ พริก แดงจินดาแล้วก็ หอมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นวัตถุดิบ3อย่าง แล้วก็เนื้อไก่นึงกันนะคะ หั่นต้นหอมให้ค่ะ ต่อไปก็เป็นหอมใหญ่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ไม่เยอะนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ สุดท้ายก็หั่นพริกค่ะ ใส่พริกเพื่อให้อาหารมีสีสันนะคะใส่พริกแดงค่ะ พริกไทยพริกเขียวก็ได้นะคะ ตั้งกระทะ เปิดไฟใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้กระเทียมเหลืองเลยนะคะ นี่กระเทียมก็ใกล้จะเหลืองแล้วค่ะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ผัดให้เนื้อไก่ หนังตึงๆ ในการผัดนี้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงๆนะคะ เมื่อไก่เริ่มหนังตึง ใกล้สุกแล้วค่ะ เราจะใส่ น้ำพริกเผาลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบรสหวานก็ เติมน้ำตาลได้ค่ะ และเครื่องปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาล เป็นน้ำตาลทรายนะคะ <coughs> เฮ้ย เอา หอมฟุ้ง เมื่อรสชาติได้ตามต้องการแล้วก็ใส่หอมใหญ่แล้วก็พริก ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อหอมใหญ่แล้วสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ต้นหอมลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานกันค่ะ ไก่ผัดน้ำพริกเผาค่ะ หอมหวนชวนรับประทานมากเลยค่ะ สีสันก็น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดน้ำพริกเผา หน้าตาน่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ เราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ รสชาติจะออกเค็มนำนะคะ หวานตามค่ะ ถ้าใครชอบรสหวานก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำพริกเผาค่ะ อร่อยค่ะ ไปทดลองทำดูนะคะ ครูวรรณก็ขอจบคลิปวิดีโอการผัดไก่น้ำพริกเผาไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ